เปิดอาการบาดเจ็บว่านธนกฤตหลังเกิดอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถเก็บขยะ จากกรณีที่นักร้องดังว่านธนกฤตหรือว่าน เอ เอฟ อายุ สามสิบแปด ปี ขับรถเก๋งวอลโว่ชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรี ทำให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บจำนวนสองราย ว่านได้เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ถ่ายรายการตั้งแต่เช้า ทำให้อ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบ หลังเกิดเหตุได้อยู่ดูแลคนบาดเจ็บทั้งสองคนในที่เกิดเหตุ พร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ล่าสุดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเปิดเผยอาการบาดเจ็บของหนุ่มว่าน มีอาการแน่นและเจ็บบริเวณที่หน้าอก ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลโดยละเอียดอีกรอบ ซึ่งคุณหมอคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่หน้าอกไปกระแทกกับถุงลมนิรภัยตอนที่รถชน ทำให้เกิดอาการอักเสบในวันนี้ ส่วนแผลที่บริเวณขาเล็กน้อยไม่ได้เป็นอะไรมาก หลังจากนั้นหนุ่มว่านก็ได้ไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลต่อทันที ทั้งนี้ได้มีการรายงานว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับว่าน เพราะยังต้องรอผลแพทย์ที่ชัดเจน และต้องดูว่าผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บน้อยหรือว่าบาดเจ็บสาหัส เรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นไปตามปกติ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการรอผลตรวจ และจะรอผลการตรวจแอลกอฮอล์พร้อมกันเลยทีเดียว ซึ่งคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา และยึดผลการตรวจเป็นหลัก เป็นไปตามทางนิติวิทยาศาสตร์